เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาเจอกับแก๊งของเล่นของเราแล้ว วันนี้มีหลากหลายตัวด้วยนะคะทุกคน นี่เริ่มแรกจาก fish ปลาอ้าว นี่ นี่วิววิวสวัสดีปลา อ้าวดิ้นโชว์ไปแล้ว นี่แล้วก็มาดูเจ้าช้างน้อยหมุนตัว โอ้โห หมุนไปชนเจ้าปลาน้อยไปแล้วทุกคนอ้าว นี่เขาไปหมุนอยู่ข้างๆนั้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าสไปอ้อกัปตันอเมริกาสายย่อก็มาโยโย่ นี่ เล่นโชว์ไปเลยสิครับทุกคน อ่ะนี่อ้าว น้อยหงายท้องไปแล้วทุกคนค่ะ มา ถ้างั้นก็นอนเต้นไปเลยสิเจ้าหุ่นยนต์นี่ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าไดโนเสาร์ตัวถัดไปของเราดีกว่า นี่ ค่ะ นี่อ่ะ เดินไปเลยสิครับ ไม่ไหวทุกคนโอเคถ้างั้น เราปล่อยให้เขาพักดีกว่าเรามาดูเจ้าไดโนเสาร์ตัวต่อไปกันเลยอ้าว Let's go เดินไปเลย เจ้าไดโนเสาร์สี purple โอ้โห ทุกคน เราลาทุกคนไปด้วยเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ